มาริชกาอยู่ในห้องตัดสินใจว่าเธอยังไม่ทำอะไรเพราะสถานการณ์ในตอนนี้สุ่มเสี่ยงเกินไปอีกทั้งรัศมีก็โกรธมากและอาจทำอะไรก็ได้ดังนั้นเธอจะต้องไม่เสี่ยงต่อมามาริชกายังคงนอนไม่หลับจนถึงเช้าเธอได้ยินเสียงโรฮันร้องเรียกก็ตกใจคิดว่าเธอจะต้องรีบไปแต่งตัวให้โรฮันไปโรงเรียนโรฮันเข้ามาในห้องมาริชกาเห็นโรฮันแต่งชุดนักเรียนเรียบร้อยก็แปลกใจโรฮันบอกเขาจัดการตัวเองเรียบร้อยกำลังจะไปโรงเรียนแล้วมาริชกาชื่นชมที่เขาทำอะไรทุกอย่างด้วยตัวเองถามว่าริชีอยู่ที่ไหนโรฮันบอกว่าอยู่ที่ห้องโถงมาริชกากอดโรฮันบอกเธอรักเขามากโรฮันบอกว่าวันนี้ปาโรไม่ไปโรงเรียนเพราะยังไม่หายดีแล้ววิ่งจากไปต่อมาโรฮันกลับมาจากโรงเรียนมาริชกาถามเขาว่าวันนี้ที่โรงเรียนเป็นอย่างไรบ้างโรฮันบอกไม่ค่อยดีเพราะเขาคิดถึงปาโรมากแล้ววิ่งจากไปมาริชกาหันไปเห็นลัศมีอยู่ที่ระเบียงชั้นบนลัศมีคุยโทรศัพท์กับชาลูให้มาริชกาได้ยินว่าเธอกำลังจับตาดูทุกคนที่เธอสงสัยอยู่เธอจะต้องพบคนร้ายตัวจริงเพราะเธอเชื่อว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุและเธอจะไม่ปล่อยคนคนนั้นไว้คาริชมาลงมาที่ห้องโถงเห็นมาริชกายืนมองลัศมีอยู่มาริชกาวิตกกังวลและเดินหนีไปคาริชมาเดินตามมาถึงที่ทางเดินบอกว่าเมื่อเช้าตำรวจได้มาที่นี่ลัศมีกำลังจับตาดูทุกคนอยู่โดยเฉพาะมาริชกาลัศมีพยายามจะหาหลักฐานมัดตัวมาริชกาเธอคิดว่าลัศมีจะคลายความโกรธลงแต่ลัศมีตั้งใจจะค้นหาความจริงดังนั้นมาริชกาจะต้องทำอะไรสักอย่างมาริชกาบอกเธอจะไม่ทำอะไรทั้งนั้นเพราะลัศมีจะไม่สามารถเอาชนะเธอได้และเธอก็ไม่กลัวคืนนั้นมาริชกาฝันว่าลัศมีรู้ความจริงแล้วและลากเธอลงไปจากเตียงคาริชมาเข้ามาในห้องเห็นมาริชกานอนละเมอจึงได้ปลุกให้ตื่นมาริชกาเห็นว่าเป็นคาริชมาจึงบอกว่าเธอฝันร้ายคาริชมาบอกให้สงบสติอารมณ์ไม่อย่างนั้นจะต้องถูกลัศมีจับได้ปาโรเป็นสายเลือดของบ้านหลังนี้และมีความหมายกับนีลามมากต่อให้ลัศมีปล่อยมาริชกาไปแต่มาริชกาจะหนีนีลามได้อย่างไรดังนั้นจะต้องหาทางทำอะไรสักอย่างเพื่อจบเรื่องนี้มาริชกาถามว่าควรจะทำอย่างไรคาริชมาบอกลัศมีจับตาดูเธออยู่ดังนั้นเธอจะต้องเบี่ยงเบนความสนใจลัศมีไปที่คนอื่นและจะต้องมีเหตุผลที่หนักแน่นพอมาริชกาบอกเธอเข้าใจทุกอย่างแต่ตอนนี้เธอคิดอะไรไม่ออกเลยคาริชมาให้หาใครสักคนเพื่อมาช่วยพวกเขาในการกำจัดลัศมีตลอดไป มาริชกาบอกว่าเธอเข้าใจทุกอย่างแต่ตอนนี้เธอคิดอะไรไม่ออกเลยคาริชมาให้หาใครสักคนมาช่วยพวกเขาในการกำจัดรัศมีตลอดไปคนที่จะทำให้รัศมีต้องพบเจอกับความยากลำบากเหมือนตกนรกมาริชกานึกถึงบาวินเดอร์บอกว่าบาวินเดอร์เป็นคนเดียวที่สามารถจัดการกับรัศมีได้คาริชมาดีใจที่มาริชกาคิดได้จากนั้นมาริชกาโทรหาบาวินเดอร์แต่กุดดูเป็นคนรับสายเธอจึงถามว่าบาวินเดอร์อยู่ที่ไหนกุดดูบอกบาวินเดอร์อยู่ที่โรงพยาบาลจิตเวชมาริชกาตกใจและบอกเรื่องนี้แก่คาริชมาคาริชมาบอกว่าหมายความว่าบาวินเดอร์เป็นคนฉลาดมากมาริชกาถามว่าจะเป็นไปได้อย่างไรเพราะเขาเป็นบ้าไปแล้วคาริชมาบอกบาวินเดอร์เลือกที่จะไปอยู่ที่โรงพยาบาลจิตเวชแทนการไปอยู่คุกเธอมั่นใจว่าเขาไม่ได้เป็นบ้ามาริชกาเห็นด้วยบอกโรงพยาบาลนี้อยู่ที่เมืองมุมไบนี่เองคาริชมาบอกให้มาริชกาไปที่นั่นและพาบาวินเดอร์ออกมามาริชกาขอบคุณคาริชมาบอกว่าเธอจะไปพาบาวินเดอร์ออกมาจากโรงพยาบาลจิตเวช วันต่อมามาริชกามาที่โรงพยาบาลจิตเวชเห็นบาวินเดอร์ถูกขังอยู่ในห้องในสภาพผมเผ้าหนวดเครารุงรังพยาบาลคนหนึ่งมาถามมาริชกาว่าเธอเป็นใครมาทำอะไรที่นี่มาริชกาบอกเธอมาพบบาวินเดอร์เพื่อจะคุยกับเขาพยาบาลบอกบาวินเดอร์ไม่พูดกับใครมาหลายปีแล้วมาริชกาบอกเขาจะต้องพูดกับเธอเพราะเขารู้จักเธอพยาบาลตอบตกลงและไขกุญแจเปิดห้องให้มาริชกาเข้าไปมาริชกาเรียกบาวินเดอร์ถามว่าเขาจำรัศมีที่เขาเคยรักได้หรือไม่รัศมีทำให้เขาต้องตกอยู่ในสภาพนี้แต่ตัวเองกลับใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับริชีรัศมีกลับไปอยู่บ้านโอเบอรอยแล้วและเขาจะต้องสูญเสียรัศมีตลอดไปบาวินเดอร์ไม่พอใจบอกเขาจะไม่ปล่อยให้มันเกิดขึ้นรัศมีทำลายชีวิตของเขาและเขาจะไปพารัศมีออกมาจากบ้านโอเบอรอยแต่ก่อนอื่นเขาจะฆ่าเธอก่อนเพราะเธอได้ทำลายชีวิตเขาเช่นเดียวกันจากนั้นบาวินเดอร์พยายามจะบีบคอมาริชกาพยาบาลเรียกรปภ.ให้มาจับตัวบาวินเดอร์ไว้รปภ.ช่วยกันทุบตีเขาพยาบาลบอกให้รปภ.พาเขาไปขังเดี่ยวและให้มาริชกาใจเย็นลงต่อมามาริชกากลับมาคาริชมาถามว่าได้พูดคุยบาวินเดอร์หรือไม่มาริชกาบอกได้พูดคุยแล้วรัศมีผ่านมาเห็นคอมาริชกามีรอยแดงจึงถามว่าเธอได้รับบาดเจ็บได้อย่างไรมาริชกาก็ย้อนถามว่าเป็นห่วงเธออย่างนั้นหรือรัศมีปฏิเสธบอกมาริชกาสมควรได้รับแล้วและเดินจากไป ที่โรงพยาบาลจิตเวชรปภ.สองคนคุยกันว่าพวกเขาไม่เข้าใจว่าทำไมบาเวนเดอร์ถึงทำร้ายผู้หญิงเพราะบาเวนเดอร์ไม่เคยต่อสู้กับใครมาก่อนบาเวนเดอร์นึกถึงคำยุแย่ของมาริชกาคิดว่าเขาต้องติดอยู่ในโรงพยาบาลนี้แต่ลักษมีกลับใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเขาจะไม่ปล่อยให้มันเป็นแบบนั้นและวันหนึ่งจะต้องมาถึงที่บ้านโอเบอรอยคาริชมาพามาริชกาหลบไปด้านข้างห้องโถงมาริชกาบอกเธอได้พูดคุยกับบาเวนเดอร์แล้วเขาไม่พูดกับใครมาหลายปีแต่เมื่อเธอพูดถึงลักษมีเขาก็บ้าคลั่งขึ้นมาทันทีและพยายามจะฆ่าเธอแต่โชคดีที่มีคนมาช่วยไว้ได้ทันคาริชมามองรอยแดงที่คอบอกว่าพวกเขาไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยมาริชกาปฏิเสธบอกบาเวนเดอร์จะเป็นคนที่พาลักษมีไปจากบ้านหลังนี้ตลอดไป